ครับครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผู้ที่ชื่นชอบในนกเขาใหญ่เนาะครับ ว่าสิมาเฮ็ดคลิป คลิป เปลี่ยนถ่ายค้อนพะเนียดเนาะครับ หลังจากที่คลิปคลิปที่แล้วเนาะครับ ที่ไปต่อนกสามกุกกำลังสิลง นี่ครับ พะเนียดยังใบไม้ยังคาอยู่นี่ครับ นกสามกุกกำลังสิลงนกขอด น้อยมาติดก่อนเนาะครับ เปลี่ยนออกเลยครับค้อนนั่น บ่ถูกใจเปลี่ยนเลยครับ เพราะว่าตัวแรกเด้เพราะว่าเปลี่ยนหัวเตอตัดค้อนมันเข้ามาเนาะครับผมตะกี้ค้อนมันหักบัดนี้ผมก็เลยตัดตรงนี้ออกนี่ ผมตัดตัวนี้โอ้โอ้โอ้ ผมตัดตัวนี้มันตัวนี้มันหักครับเนี่ย นะ นี่ครับตัวนี้มันหักเนี่ย บัดนี้ผมก็เลยตัดแล้วก็เฮ็ดใหม่มันก็เลยสั้นเข้ามาอีกเนาะครับ บัดนี้เฮ็ดแล้วแล้วแล้วเอา เอาไป ตัว ตัวแรกเลยครับที่ตัดแล้วก็เอาไปต่อได้นกขอดเด้ ผมก็เลยสิเปลี่ยนออกเด้ นี่ บ่เอาครับเปลี่ยนออก เอาค้อนใหม่ใส่เลยครับ ก็เลยสิมาเฮ็ดคลิปเปลี่ยนค้อนอีก เป็น อันนี้เป็นความ เชื่อของส่วนตัวของผมดอกครับ เพราะว่า ตัดค้อนแล้วมัน แต่กี้มันบ่เคยถูกเนาะครับ มันบ่เคยถูกนกไอ้พวกนกขอดนก นกเอี้ยงนกกดนกหยังก็บ่เคยถูกครับบัดนี้ผมตัดค้อนแล้วตั้งแต่ตัดค้อนมานี่ เอาไปใส่นี่ มีแต่นกซุมนี้แหละครับ อั่น ไอ้ นกที่บ่อยากได้นี่ล่ะมาเวียนเหยียบอยู่นี่ครับ เมื่อวานนี่ก็เลย ถูกไปซะครับสามกุกกำลังสิลง เงียกใส่กันอยู่จั่งใดจั่งโดดก่อน ผมก็เลยเปลี่ยนเลยครับ บัดนี้ ก็เลยได้นั่งไปนั่งมาก็ได้ค้อนอันนี้แหละครับ ค้อนไม้สัก ไม้สักทองเนาะครับเฮ็ดวัดมาเรียบร้อยเฮ็ดเรียบร้อยแล้วครับ ก็เลยว่าสิมาเปลี่ยนเฮ็ดคลิป นั่นก็พะเนียด ลืมเฮ็ดคลิปครับตัวนั้น ผมใช้พะเนียดเก่ามาเฮ็ดเป็นเถนกวดลานเนาะครับ เอ้านี่มันได้ถ่ายละได้ บ่ทันแล้วดอกครับ แต่ว่า นี่ผมเอาพะเนียดเก่าเนาะครับ ตัด ตัดตัวนี้ออกครับ ชัดๆครับ ตัดตัดออกแล้ว ตัดตัวนี้ออกเนาะครับ ตัดทองค้อนมันมันค้อนสั้นครับ ผมก็เลยตัดออก ว่าที่แรกว่าสิมาเฮ็ดไอ้ เสือตบตูดเนาะครับ คิดไปคิดมาผมก็เลยโอ้ว่า ก็เลยมาเปลี่ยนเป็นเถนครับ ก็เลยเอามาเฮ็ดแบบนี้เลยครับเถน ตอนแรกว่าสิเฮ็ดเสือตบตูดแหละครับ นี่ครับ ลืมเฮ็ดคลิป ให้พี่น้องเบิ่งนำครับเอ้ยตัวนี้ เฮ็ดคลิปตัวนี้ สานอันนี้ก็เลย มันได้เฮ็ดมาครึ่งหนึ่งแล้ว ก็เลย บ่ถ่ายเลยครับ มารีวิวแบบนี้เอาโลดครับ นี่ก็นั่งอยู่กับนก นก ฝึกเนาะครับ สองกุ๊ก สองกุ๊กเต็ม คู่อ่าง หนุนอ่างครับ เอาเลยเอาเพิ่นลงมาหลินน้ำ นกหัวตะลับเข้ามาใหม่ครับ บ่ทันได้เอาออกต่อดอกครับให้มัน คุ้นคนเนี่ยจักหน่อยซะก่อนครับให้มันลึงซะก่อนจั่งสิให้มันห่าวเบิ่งซะก่อนครับจั่งสิลองเอาออก ต่อเบิ่งครับ แต่ว่าเจ้าของเก่าเขาต่อมาได้นั่นเจ็ดตัวครับ ไปรับเข้ามานั่น อยู่ในคลิปของนาโคกหินแห่ล่ะครับนั่นละ ก็เลยไปเอามาเอามาวกเขามาเข้าเรื่อง พะเนียดเท่าตัวครับ ผมก็เลยนี่แหละครับขี้ไล่ไล่ดอกครับบ่งามดอกแต่ว่าเฮ็ดใส่เจ้าของ หลังแรกเลยครับนี่ ที่ผมเฮ็ด แต่แฮ่งบ่ได้สานแค่ตุ้มตัวนี้ครับ คือผมตัดออกแล้วผมเอามาต่อใส่กันเลยครับยิงน็อตใส่เลย นี่ครับ ยิงน็อตเข้าไปใส่ อันมันขันแฮงไหลไม้แตกครับก็เลยโปะเอา นี่ครับ เห็นขวดล้าน ความยาวเมตรเก้าเซนครับ ความยาว แต่ว่าด่างมันมาบ่ฮอดพี่ดอกครับด่างตกแค่นี้ครับ ด่างมันตกลงมาแค่นี้ครับ เพราะว่าผมใช้ด่างเก่าของอันนี้พะเนียดตัวนี้ละบ่บ่ได้คำนวณซะ มันมาจอนี่แล้วผมก็เลยคร้านหยับมาอีกผมก็เลยบ่หยับ ถ้าคันหยับมานี่สิพอดีนะครับ คันหยับเข้ามานี่ คันฟาดนี่ก็สิลง ลงพอดีกันกับตัวนี้ หยับเข้ามาอีกจักประมาณเซนหนึ่งครับ ประมาณนี้ ตัวนี้ก็สิมาถึงพี่พอดี ผมคร้านหยับผมก็เลยบ่ได้เจาะหยับใหม่ครับ เอา เอามาเข้าเรื่องเปลี่ยนค้อนบัดครับ อันนี้มันบ่ทันแล้วเอาไว้ซะก่อนยังใส่ค้อนครับ มื้อนี้ล่ะว่าสิเฮ็ด อ่านี่ครับค้อนก็ได้มาแล้วนี่ครับค้อน นี่ เรียบร้อยครับ เป็นไม้สักเนาะครับเปลี่ยนออกจากไม้ ไม้บักยมครับ นั่งรุ่นมื้อวานนี่แหละครับรุ่นไปรุ่นมาเบิ่งหน้าเบิ่งหลังเลยเหลียวเห็นค้อนไม้สักวางขอรออยู่ห้อย จับเบิ่งคือเป็นเบาๆซั่นดอก เอาครับผมสิเปลี่ยนเบิ่งแล้วก็ดัดขวาใหม่ครับนี่ สิได้ดัดขวาใหม่พร้อม เอา โอ้เอาใส่ไปแล้วลืม กดหยุดไว้โอ้อ่า เอาครับใส่ ไหลเรียบร้อยแล้วเนาะครับ ผมให้เบิ่ง นะครับ แค่เอาไหลเข้ามา ใส่ไหลนี่เนาะครับ ใส่ไหลเรียบร้อย แล้วก็ยังใส่คันขวาครับบัดนี้ เดี๋ยว ครับ เอาครับบัดนี้ สิได้ใส่ คัน ฝากก็อีก คันขวาง ว่าสิออก เดี๋ยวน้ำล่าง ช้างคุกอีกนิดนึงครับนี่ โอ้ลืมเจาะตัวนี้อืม ลืมเจาะฟังนี่ครับ ลืมเจาะหูตัวนี้มันนี่โอ้ลืม ลืมเจาะหูตัวนี้ครับนี่ เดี๋ยวจัดการเจาะด้วย อันนี้ก็สิเข้าบ่เนาะเนาะ เดี๋ยวครับผมอยากถอดออกมาใหม่ ถอดออกแล้วก็สิมาเจาะหูตัวนี้ใหม่ครับ ขอเวลาถอดแป๊บนึงครับ นี่ครับใส่เรียบร้อยแล้วก็ จากที่ใส่ไว้เนาะครับที่ ที่เราเฮ็ด ไอ้ ควันเปลี่ยนควันใหม่เนาะครับ ผมก็เลย บัดนี้เลยใส่สปริงให้พร้อมบัดนี้ สปริง ดึงใส่หม้องนี้เลยครับอ่อนครับ รับรองว่าอ่อน บ่แข็งครับสปริงตัวนี้ นะครับ แตะหน่อยเดียวก็ลั่นครับ มา ทดลองมันครับ ตัวนี้น้ำหนักเบาครับพลาสติกตัวนี้ บ่ถึง น้ำหนักประมาณ เผลอๆสิบ่ฮอดขีดนะครับหรือบ่เกินขีด ผมสิทดสอบให้เบิ่งครับ โทษเด้อใส่ตีนครับ ปึ๊บนั่นครับ พอดีเลยครับ เบิ่งครับทดสอบเบิ่ง สิลั่นบ่ อ๋อ เรียบร้อยครับ ก็ บ่ นี่ปานใดครับนี่ บ่เห็น ตรงนี้ครับ ใบไม้ยัง คาลงตองคือเก่าครับ เอามาเบิ่ง หนึ่งสองสามนกสมมติว่านกบิดมาปั๊บเรียบร้อยครับ เดี๋ยวนี่คอก็เอาอีกเทื่อนึงครับ เรียบร้อยครับ มัน เดี๋ยววางเดนครับ ใส่ควัดเข้าไปแล้วครับ ใส่ควัดเข้าไปแล้วเรียบร้อย ไก่มันครับบาดเนี่ย ไก่มันบ่ถึงหรอกครับแต่ว่า มันขี้ไล่ อันนี้มาขี้ไล่ครับเบิ่งผมสิหางให้เบิ่งบัดนี้ เพราะว่ามันบ่ถึง กรงเนาะครับบ่ถึงไอ้ นี่ครับตัวนี้ มันบ่ถึงตุ่มเห็นว่ามันขาดกันอยู่นี่ครับ แต่ว่าผมว่า เอาเบิ่ง รอเบิ่งระบบเพิ่นครับ เอา นี่ครับต้องดึง ทดสอบครับ ที่หนึ่งโอเค เรียบร้อยครับ การแทนกันเลยครับ เบิ่งจอเลย กดคอร์ดลงนิดหน่อยครับ อ้าวผมคือบ่เห็น ชึบเข้าไปครับ หกเจ็ดเก้าครับคึกแล้ว เดี๋ยว เอาออกไปครับบัดนี้ เรียบร้อยครับเทื่อที่สามก็ มักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ เอา อืม ก็มาเฮ็ดเพื่อเป็นแนวทางเนาะครับผมก็บ่ได้นี่ดอกแต่ว่าผมเฮ็ดซ่อมใช้เนาะครับเฮ็ดไป โอ้ด่างเงียดขาดแล้วครับสิได้ผงใหม่ สิได้ผงอยู่นี่ เงียดขาด ด่างพะเนียดขาดแล้วตาหนึ่งแล้ว เนาะครับก็สิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะครับ มักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับ ช่องนกเขาใหญ่สว่างแดนดินนะครับ ที่ได้เฮ็ดคลิปออกมาให้พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งเรื่อยๆครับมีสาระแหน่บ่มีสาระแหน่เนาะ อันนี้ผมใช้สปริง อธิบายนี่กันผมใช้สปริงอันกรง กรงดักหนูเนาะครับผมก็มายืดออกอีกบ่แข็งครับพอดีพอดีเลยนี่ อ่อนเลยครับ ตัวนี้คือกันอ่อนๆนกจับใส่ก็ลั่นครับตัวนี้ ครับขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับรอลุ้นรอติดตามมึงครับว่ามัน สิหมานบ่หรือบ่หมาน เนาะครับเปลี่ยนค้อนใหม่เบิดแล้ว